สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้จะเป็นการอ่านเส้นชีวิตของบุคคล ดังที่เห็นในภาพ เส้นชีวิตเริ่มต้นจากด้านขวาบนสุด แล้วโค้งลงมาถึงด้านล่างสุดของข้อมือ และมีเลขกำกับในแต่ละช่วงของอายุของบุคคล เส้นชีวิตที่ดีจะต้องลึกและชัด และโค้งลงมาทางด้านล่างอย่างสวยงาม จึงจะเป็นเส้นที่สมบูรณ์ที่บ่งบอกถึงความมีพลัง ความกระตือรือร้น ความยืดหยุ่น และความสุขของบุคคลนั้นๆ และเส้นชีวิตแบบต่างๆ มีดังต่อไปนี้ แบบที่สิบห้า หากเส้นชีวิตดำเนินมาถึงจุดหนึ่ง แล้วมีช่วงเว้นวรรค จากนั้นดำเนินต่อไปจนถึงข้อมือด้านล่าง แต่ช่วงหลังเป็นเส้นชีวิตที่เล็กลงหรือจางลง บ่งบอกว่าบุคคลนั้นมีพลังลดลงในช่วงนั้นของชีวิต และอาจนำมาถึงการ